ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลโพไซและคณะกรรมการหมู่บ้านหนองหล่มจึงได้ร่วมจัดการโครงการขึ้น
จบไปแล้วได้ความสนุกสนาน
ว้าวสวยสดงดงามตะลึงงันนะคะ สวยสวยหรือยังคะสวยแล้วนะคะ สวยแล้ว โอ้ เออสวยงามมากค่ะ เป็น จัดแถวสวยงามนะคะ อ้าวช่างภาพพร้อมค่ะกดชัตเตอร์รัวๆเลยนะคะ ตอนนี้ภาพสวยงามมากนะคะ
อันนี้เป็นการมอบให้กับนางรำนะครับต่อไปท่านสจแดงบุตรจักร นะครับประธานชมรมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร นะครับมอบ เป็นเงินจำนวน สองพัน บาทนะครับให้กับ กลุ่มนางรำบ้านหนองหล่มขอเรียนเชิญครับ ครับ อันดับต่อไปนะครับ คุณสมชายแข็งแรงนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหล่มนะครับ มอบรางวัลให้กับนางรำขอเรียนเชิญครับ
เกี่ยวเยี่ยวเอามอบเนี่ยนี่เลยเด้อ
มอบได้ไหมครับ
มอบมอบเลย
ครับครับครับ
บอกจำนวนเด้อ ซองเป่าซองเป่า
ครับต่อไปท่าน เรียนเชิญท่านประธานวีรพงษ์มอบเงินในการช่วยเหลือในการสนับสนุนในการจัดงาน นะครับอ่า
มอบเงินสนับสนุนการจัดงานไหลเรือไฟแล้วก็แข่งเรือนะคะให้กับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหล่มนะคะ
ผู้ใหญ่สมชายเป็นผู้รับมอบ ต่อไปเชิญผู้อำนวยการ พรสิทธิ์ราชวิวงศ์นะครับพร้อมกับครอบครัวมอบเงินช่วยในการจัดงาน สามหมื่น บาทครับ ท่านผอ.พรสิทธิ์ นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนดอนตาลนะครับ พร้อมน้ำดื่มนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบโหล นะครับ นะครับกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ เชิญตอนนี้ขอเวลาจัดสถานที่นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ท่านประธานได้กล่าวเปิดงาน
จังหวัดมุกดาหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายนพดลฉายานายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะการดำเนินการจัดงานขอขอบ พระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือและไหลเรือไฟหมู่ที่สามบ้านหนองหล่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้กับผมขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมาของจัดการงานในครั้งนี้โดยสังเขปดังนี้ การจัดงานประเพณีแข่งขันเรือและไหลเรือไฟในช่วงทำบุญข้าวประดับดินของชาวบ้านหนองหล่มหมู่ที่สามตำบลโพไซอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา นานจนถือเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตของชาวบ้านเมื่อถึงช่วงแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าและเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของชุมชน และเสริมสร้างความสามัคคีความเข้มแข็งของชุมชนการบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซและคณะกรรมการหมู่บ้านหนองหล่มจึงได้ร่วมจัดการโครงการขึ้นเพื่ออนุรักษ์และสืบสานประเพณีให้คงอยู่สืบไป และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารประธานในพิธีได้เป่าเปิดงานขอเรียนเชิญครับ
เรียน นายกองค์การบริหารส่วน ตำบลโพไซ พร้อมคณะ ผู้บริหาร ท่าน กำนันตำบลโพไซ ท่านสจแดง ซึ่งเป็นสจเขต หนึ่งของอำเภอดอนตาล ท่านอดีต กำนัน ท่านอดีตนายกรวมทั้ง ท่าน เสียอึ่ง นะครับ ท่านผอ.โรงเรียน ท่าน นายกอบต.เหล่าหมี
ตอนนี้จะเป็นพิธีตีสร้างน้ำนองครับ
นายกเทศมนตรี
ท่านประธานกำลังกล่าว
นาศรีนวลพี่น้อง
อ่าเปิดงานนะครับ
ชาวบ้านหนองหล่ม แล้วก็
เรือหลายครับปีนี้เต็มเลยครับ
ชาวดอนตาล แล้วก็ ลูกเรือ ที่รักทุกท่าน ผม เบอร์ห้า วีรพงษ์ทองผา นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ต้อง ขอขอบคุณ ที่ทาง อบต.โพไซให้เกียรติผมมาเป็นประธานวันนี้ เมื่อย่างเข้ามา เห็นนางรำ แม้จะมีอายุมากแต่ก็ยังสวยนะครับให้การต้อนรับ สิ่งที่ทำให้เรา สิ่งที่ทำให้เรามีอายุยืน หน้าตาสดใสก็คือการสร้าง ออกกำลังกาย ไม่ให้เรามีอารมณ์เครียด เราก็จะ หน้าตาสดใสนะครับแม้จะมีอายุมากเหมือนนางรำอายุมากแต่ก็ยังยังสวยทุกคนนะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณทางนายกอบต.และทีมงาน รวมทั้งผู้นำชุมชน โดยเฉพาะบ้านหนองหล่มที่ เห็นความสำคัญในขนบธรรมเนียมประเพณีของการแข่งขันเรือ รวมทั้ง ไหลเรือไฟ ผมมีโอกาสมาเกือบทุกปีนะเกือบทุกปีบ้านหนองหล่มนะครับตั้งแต่ผมเป็นผอ.โรงเรียนผมก็ก็มาเปิดงานให้ หลายๆครั้ง ฉะนั้นก็ ผมดูแล้วพวกเรา นะครับโดยเฉพาะอบต.นี่ให้ความสำคัญในเรื่องขนบธรรมเนียม ฉะนั้นผมต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ ให้ความร่วมมือทาง ท่านเสียอึ่งท่านผอ.แปรก็ให้การสนับสนุน รวมทั้งหลายๆท่านนะ ท่านสจแดงส่วนของผมช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้ ช่วยได้ก็เล็กๆน้อยๆประกาศไม่ได้นะครับเพราะอยู่ในร้อยแปดสิบวัน
ขบวนเรือตีสร้างน้ำนองกำลังสิไป
เกินสามพันไม่ได้ นะครับตัวนี้ก็ก็เรียนให้พวกเรา
อ่า ถ่ายโชว์ครับถ่ายโชว์เปิดงาน
ได้ทราบกันเป็นนักการเมืองมันยากนะไม่เหมือนตอนเป็นผอ.โรงเรียนตอนเป็นผอ.
อ่างานแข่งเรือ ประเพณี
โรงเรียนผมอยากช่วยเรา
บ้านหนองหล่มครับบ้านหนองหล่มตำบล
นะก็ก็สบายหน่อยแต่เป็นนักการเมืองมันยากหน่อยครับก็วันนี้
โพธิ์ไทรอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ นี่ครับ
ผมต้องขอขอบคุณทีมเรือพาย
มีเรือจาก สปปลาวก็มาพายนะครับพี่น้องสปปลาว
ทุกลำที่ มาร่วมแข่งขันแล้วก็มาร่วม
ฝั่งทางหนึ่งก็จะเป็น อ่าเป็นเกาะทางฝั่งลาวครับ
รักษาประเพณีตัวนี้ไว้นะครับ
บรรยากาศดีขนาดเลยครับ
แล้วก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามาในงานวันนี้ทุกๆคน
ใกล้ๆ โค้งที่เห็นคือเป็นโค้ง
จงได้เที่ยวอย่างสนุกสนานแล้วก็
เรือไฟที่เมื่อคืนนี้เพิ่น ไหลเรือไฟกันครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
ครับ ท่านประธานเพิ่นกำลัง
วันนี้ได้
อ่ากล่าวเปิดงาน
เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือ และไหลเรือไฟบ้านหนองหล่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วันนี้ครับขอบคุณครับ
ในโอกาสนี้ นะครับขอเรียนเชิญท่านประธานได้ลั่นฆ้องนะครับเพื่อเป็นของชัย นะครับ ผู้ เชิญนะครับก็คือคุณนายนายืนยงสารวัตรกำนันตำบลโพไซนะครับ ขอเปิดการแข่งขันเรือ ในประเพณีนบัดนี้ท่านประธานอยู่ก่อนนะครับ ครับขอบพระคุณท่านประธานอยู่ก่อนนะครับต่อไปพี่น้องชาวหลงได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานวีระพงษ์ทองผาขอเรียนเชิญทางประธานกลุ่มสตรีนะครับ อมอบ ของที่ระลึกนะครับซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะครับมอบโดยท่านผู้ใหญ่สมชาย นะครับแข็งแรงครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหล่มนะครับ เป็นผักนะครับเป็นกล้วยเป็นพืชผักผลไม้ นะครับสองตะกร้านะครับให้กับท่านประธาน นะครับ เอาไปแกงผักได้ <laughs> กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณพี่น้องที่มาร่วมพิธีเปิดในการแข่งขันเรือในครั้งนี้นะครับ เอาต่อไปเป็นพิธีตีช้างน้ำนองนะครับขอเชิญเรือ ทุกลำขึ้น ไปตีช้างน้ำนองได้เลยนะครับ
อ่าขบวนปีศาจน้ำนองกำลังจะเริ่ม อ่า เปิดงานครับ เมื่อแต่ละลำกำลัง อ่ามาร่วมกัน รอทางพิธี
จัดให้เหมาะสมสวยงามนะครับพอเหมาะนะครับ
รอมาเปิดงานครับ
เอ่อ
เป็นเรือ สิบ สิบฝีพาย
ตอนนี้
สิบสองบ่เกินสิบเอสิบถึงบ่เกินสิบสองฝีพายครับพี่น้อง
ก็ เป็น เวลาอันเหมาะสม นะครับ ซึ่งชาวบ้านหนองหล่ม
เทพครับพี่น้อง
นะครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซ